คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายครับว่าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คนเกิดปีเถาะจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาแล้วครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในเดือนมกราคมนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่คนเกิดปีเถาะนั้นจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นครับไพ่ The Alchemist จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีเถาะนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีความวุ่นวายมีงานที่ยุ่งเหยิงเกิดขึ้นนะครับบางคนอาจจะต้องจับงานสองงานทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันนะครับหรือบางคนอาจจะได้ทำมากกว่าหนึ่งอาชีพอีกด้วยนะครับในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่คนเกิดปีเถาะนั้นมีเรื่องสำคัญที่ต้องตัดสินใจและต้องตัดสินใจให้รอบคอบและให้เด็ดขาดด้วยนะครับในเรื่องของการทำงานในเดือนมกราคมนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนรอบข้างนะครับจะมีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จของคุณหรือการทำงานของคุณจะง่ายหรือจะยากจะขึ้นอยู่กับผู้คนรอบข้างด้วยเช่นกันนะครับถ้าใครที่มีกัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนฝูงที่ดีหรือว่ามีทีมงานที่ดีคอย support ก็ต้องบอกว่าการงานในเดือนมกราคมนี้จะผ่านฉลุยนะครับสำเร็จได้ด้วยดีสิ่งที่ต้องระวังคือในเดือนมกราคมนี้นะครับไพ่สองเหรียญจะพูดถึงการที่อาจจะต้องปรับสมดุลในเรื่องของการทำงานกับการใช้ชีวิตให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึง หาเวลาในการ ทำสิ่งต่างๆนะครับเป็นช่วงเวลาที่การงานอาจจะยุ่งนะครับบางคนอาจจะต้องปรับตัวกับที่ทำงานใหม่ใครที่เพิ่งเข้าไปทำงานเริ่มต้นงานเดือนแรกกับที่แรกก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องปรับตัวเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะครับในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่คนเกิดปีเถาะนั้นนะครับ จะพบกับความสำเร็จในเรื่องงานครับเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ได้ขยับขยายได้ก้าวหน้านะครับสินค้าผลิตภัณฑ์หรือบริษัทของคุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นในวงกว้างครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายรวมถึงการได้หุ้นส่วนดีได้ทีมงานดีมาร่วมงานมาร่วมหุ้นครับส่วนคนค้าขายต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้การค้าการขายจะดีนะครับแต่จะต้องระวังในเรื่องของกระแสเงินสดนะครับหรือเรียกได้ว่า หมุนเงินต้องมีเงินสดสำรองหมุนเงินให้ทันนะครับไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีปัญหาได้ด้วยเช่นกันแต่การค้าการขายจะดีครับบางคนมีเกณฑ์จะปิดการขายล็อตใหญ่ได้นะครับหรือว่าลูกค้าเข้าร้านเยอะสั่งสินค้าเยอะเราเองก็ต้องใช้เงินในการซื้อของสต็อกของเยอะด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคำนวณในเรื่องของเงินสดสำรองให้ดีนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลาย ในส่วนของพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าลูกจ้างหรือว่าคนที่ทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานนั้นมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาบางคนได้จับงานใหญ่นะครับได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญสำคัญได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานนะครับเอาเราอาจจะพูดถึงการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นได้ครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายบางคนมีเกณฑ์จะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรียกได้ว่าการงานเนี่ย หรือว่าอาชีพที่ทำอยู่มีเกณฑ์ได้เติบโตได้ก้าวหน้าก็ว่าได้ครับรวมถึงการที่เพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่คอย support คอยสนับสนุนคุณในเรื่องงานก็ทำให้การงานในเดือนมกราคมนี้สำเร็จได้ด้วยดีครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายสิ่งที่ต้องระวังคือระวังในเรื่องของความผิดพลาดที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาต่างๆนะครับรวมถึง รายงานต่างๆอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญานะครับต้องระวังให้มากระวังความผิดพลาดที่มาจากการสื่อสารด้วยนะครับสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานผิดพลาดจนทำให้งานเสียหายต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกันครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายครับส่วนคนเกิดปีเถาะท่านใดที่กำลังหางานกำลังสมัครงานต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่จะมีโอกาสดีสมัครงานแล้วมีโอกาสได้งานหรือมีคนรู้จักมีเพื่อนฝูงฝากงานให้แนะนำงานให้ ก็เป็นได้เช่นกันครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายผ่านไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าเดือนมกราคมนี้ดวงการเงินของคนเกิดปีเถาะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดปีเถาะนะครับมีไพ่ The Hermit หรือว่าไพ่ฤาษีนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่ในเดือนมกราคมนี้คนเกิดปีเถาะมีความคิดในเรื่องของการคำนวณรายรับรายจ่ายที่ดีขึ้นนะครับวางแผนการเงินได้ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นเดือนที่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีเถาะนั้นจะใช้จ่ายอะไรก็ดูจะคิดหน้าคิดหลังมากกว่าแต่ก่อนครับในเดือนมกราคมนี้ครับมี The Sun นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีข่าวดีในเรื่องเงินครับการมีสิ่งดีๆที่เกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่หากคนเกิดปีเถาะรอคอยเงินก้อนใดอยู่ก็มีเกณฑ์จะสมหวังสมใจครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายในเรื่องเงินเงินทองทองต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะครับโดยเฉพาะการหาเงินได้จากความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งของคนเกิดปีเถาะเองจะนำพามาซึ่งโอกาสดีๆในการสร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆนะครับหรือว่ามีโอกาสดีๆในเรื่องเงินผ่านการเข้าสังคมการติดต่อผู้คนนะครับพบปะผู้คนจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้นะครับเรียกได้ว่ามีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทางและมีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆนะครับการเงินดีการเงินคล่องตัวนะครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีเถาะนั้น การเงินดีครับแต่ถึงการเงินจะดีแต่สิ่งที่ต้องระวังเนื่องจากว่าไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่สิบคทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่อาจจะต้องเหนื่อยหนักในเรื่องเงินครับโดยเฉพาะใครที่หาคนเดียวใช้ทั้งบ้านนะครับเรียกได้ว่าในเดือนมกราคมนี้จะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับหรือเรียกได้ว่ามีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินเพื่อคนในครอบครัวหรือบางคนที่อาจจะไม่ได้หาคนเดียวใช้ทั้งบ้านนะครับแต่มีคนช่วยหาเงินก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่มีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ก้อนโตเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการวางแผนการเงินที่ดีจะนำพาคนเกิดปีเถาะไปสู่การเก็บออมการเก็บเงินหรือมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้ครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายครับ ดวงชะตาการเงินคนเกิดปีเถาะผ่านไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภของคนเกิดปีเถาะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภของคนเกิดปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในเดือนมกราคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดปีเถาะดวงดีครับเรียกได้ว่าเป็นการดวงดีเพราะคนในครอบครัวนำพามาให้นั่นเองนะครับไพ่ราชินีแห่งเหรียญนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะพูดถึงการที่คนเกิดปีเถาะนั้นมีเกณฑ์ที่จะมั่งคั่งร่ำรวยบางคนมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนสถานะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นหรือเรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะพลิกชีวิตได้เลยก็ว่าได้ครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับคำทำนายของการเสี่ยงโชคเราจะพูดถึงการที่คนเกิดปีเถาะนั้นมีเกณฑ์ที่จะ มีโชคลาภได้ครับไพ่อัศวินแห่งคทาจะพูดถึงการเสี่ยงโชคที่จะได้มา ผ่านการเดินทางนะครับหรือว่าการเสี่ยงโชคในที่ใหม่ๆที่ไม่เคยเสี่ยงโชคมาก่อนนะครับก็จะมีเกณฑ์มีโอกาสมีโชคลาภได้ครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายส่วนไพ่สิบถ้วยเราจะพูดถึงการมีโชคลาภผ่านคนในครอบครัวนะครับนำพามาให้ครับเพราะฉะนั้นหากเสี่ยงโชคก็อาจจะลองนะครับเสี่ยงโชคในที่ใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆหรือระหว่างการเดินทางหรืออาจจะให้คนในครอบครัวเสี่ยงโชคให้ก็ได้เช่นกันนะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้นะครับในช่วงเดือนมกราคมนี้คนเกิดปีเถาะดูแลพระในบ้านบุพการี นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวให้ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวคุณเองนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้ทำได้อยู่ทุกวันได้ยิ่งดีครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องของโชคลาภเนี่ยเป็นไปตามรายละเอียดในดวงชะตาของแต่ละท่านที่แตกต่างกันไปด้วยตามบุญกุศลครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือทำความดีมันสะสมบุญบารมีครับและเมื่อถึงเวลาโชคลาภจะมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาของเราเองครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าเดือนมกราคมนี้ดวงสุขภาพของคนเกิดปีเถาะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงสุขภาพของคนเกิดปีเถาะในเดือนมกราคมนี้ต้องบอกว่าดูจะมีเรื่องที่จะต้องระวังมากพอสมควรครับไพ่ The Tower ครับหอคอยแห่งการพังทลายใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยเป็นได้ทั้งจากการเดินทางหรือการตกจากที่สูงถ้าใครที่ทำงานที่สูงต้องระวังให้ดีรวมถึงอุบัติเหตุอุบัติภัยที่แม้ไม่ได้มาจากที่สูงแต่มาจากเหตุไม่คาดฝันก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายรวมถึงในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่ไม่ใช่โรคติดต่อมีเกณฑ์จะทำให้คนเกิดปีเถาะนั้น ต้องเจ็บป่วย เข้าโรงพยาบาลหรือว่าต้องรับการผ่าตัดก็เป็นได้เช่นกันครับไพ่แปดดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของร่างกายที่ไม่สมดุลพักผ่อนไม่เพียงพอความเครียดนะครับจะส่งผลต่อสุขภาพของคนเกิดปีเถาะได้ครับและไพ่ใบสุดท้ายไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ครับไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาใบนี้เปรียบเสมือนดาบสองคมถ้าขึ้นอยู่กับไพ่ที่เป็นพลังงานดีๆก็จะส่งผลดีแต่หากขึ้นอยู่กับไพ่ที่เป็นพลังงานด้านลบอย่างไพ่ The Tower อย่างไพ่แปดดาบเราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับระบบเลือดเช่นไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลนะครับหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับการกินโรคอ้วนนะครับระวังโรคภัยไข้เจ็บที่ อยู่บริเวณช่องท้องนะครับอวัยวะที่ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษคือตับและไตครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพนะครับในเดือนมกราคมนี้อาจจะมีเรื่องที่น่ากังวลใจอยู่บ้างแต่ขอให้คนเกิดปีเถาะนั้นใช้ชีวิตอย่างมีสติครับระมัดระวังนะครับไม่ต้องไปกังวลใจ ใครที่ไม่เคยดูแลสุขภาพเลยยังไม่สายครับหันมาดูแลสุขภาพนะครับหรือว่าอาจจะไป check up กับหมอบ้างนะครับไปตรวจ สุขภาพตามโรงพยาบาลบ้างนะครับถ้าใครที่เว้นว่างมานานในเรื่องนี้ก็ควรทำบ้างนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายอย่างน้อยๆเราเองก็จะได้สบายใจนะครับหรือว่าถ้า ต้องเป็นอะไรขึ้นมา อย่างน้อยๆเราก็จะได้รักษาดูแลตัวเองได้นะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายใครที่ใช้ชีวิตไม่สมดุลนะครับดื่มหนักหรือว่าอาจจะทำงานหนักเที่ยวหนักนะครับหรือว่าใช้ชีวิตนะครับเรียกได้ว่า ไปสุดในด้านใดด้านหนึ่งก็ขอให้ปรับชีวิตให้สมดุลนะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปครับเรามาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักกันบ้างว่าในเดือนมกราคมนี้ดวงความรักของคนเกิดปีเถาะนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับเดือนมกราคมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีเถาะนั้นอาจจะต้องเข้าสู่จุดสิ้นสุดของบางสิ่งบางอย่างครับเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะไม่ได้ราบรื่นนักนะครับใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ครับไพ่สิบดาบจะเตือนให้ระวังถึงจุดจบของความสัมพันธ์ที่มาถึงครับเป็นช่วงเวลาที่อาจจะพูดได้ว่า ความรักความสัมพันธ์นั้นมีอุปสรรคมีปัญหาไพ่ห้าดาบจะพูดถึงการที่คนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทหรือเป็นลักษณะของคนรอบข้างของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นไม่สนับสนุนความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีเถาะนั้นอาจจะต้องจบลงก็เป็นได้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งทางความคิดและคำพูดครับไพ่สองดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องนี้นะครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักเป็นเหตุนะครับระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งคนที่รักกลายเป็นคนที่ร้ายนะครับ รวมถึงคนที่ไว้ใจ อาจจะเป็นคนที่ร้ายที่สุดก็เป็นได้นะครับต้องระวังให้ดีไพ่ห้าดาบจะพูดถึงความขัดแย้งกันที่เป็นลักษณะของความขัดแย้งที่เรียกได้ว่าคุยกันไม่รู้เรื่องพูดจากันไม่เข้าใจมีปัญหาจากทัศนคติบางอย่างนะครับการยึดมั่นถือมั่นบางอย่างของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้เกิดปัญหาทางความสัมพันธ์นะครับรวมถึงตัวแปรที่มาจากคนรอบข้างของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วยที่เป็นจุดที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาหรือสนับสนุนให้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับไพ่สองดาบจะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่อาจจะจบไม่สวยหรือเรียกได้ว่าหาทางออกได้ลำบากจริงๆนะครับในเดือนมกราคมนี้เพราะฉะนั้นแล้วเป็นเดือนที่คนเกิดปีเถาะนั้นต้องใช้หัวใจควบคู่กับสติในการตัดสินใจครับเหตุผลในการตัดสินใจก็มีส่วนสำคัญแต่ สิ่งสำคัญคือใช้หัวใจ ใช้ความเข้าใจนะครับประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีไม่อย่างนั้นก็ยากที่จะผ่านเดือนมกราคมนี้ไปได้ครับแต่หากใครที่จับมือคนรักแน่นพออาจารย์ปอคนเปิดดวงเชื่อว่าคุณจะสามารถผ่านเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไปได้ด้วยความรักความเข้าใจครับคนเกิดปีเถาะทั้งหลายครับส่วนคนโสดต้องบอกว่ามีบางส่วนปิดกั้นตัวเองยังไม่พร้อมให้ใครเข้ามาส่วนคนที่รอใครบางคนก็เจอแต่คนที่ไม่ใช่คนที่ไม่ชอบครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้เป็นเดือนที่ดีนะครับอาจจะมีปัญหาอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีเรื่องราวให้เรานั้นต้องทุกข์ใจแต่ขอให้จัดการกับความทุกข์อย่างเข้าใจแล้วจะทุกข์น้อยลงครับเอาละครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวะอวยพรคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีเถาะหรือคนเกิดปีกระต่ายทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ